สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดียามค่ำๆพี่น้อง
บ่มี ไม่มีใครเลย
ตอนนี้บ่มีคนเลยพี่น้อง สิมีแต่เขยหล่า น้องแคท แล้วก็สาวจ่อย
กลับบ้านหมดแล้ว
งานยังบ่เลิก คนเลิกแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้จะถึงวันสำคัญแล้วคนก็หนีหมดแล้ว
คือเป็นแนวนั้นเนาะ
บ่แม่นพี่น้อง เขาเจ้ากลับไปอาบน้ำอาบใน
เออ จั่งสิมาใหม่บ่
จั่งมาใหม่
เออ ก็แล้วว่าพากันหนีไปหมดเลย สิเฮ็ดแนวใดข้าวคั่วนี่
สาวจ่อยสิปั่น
ปั่นนะบ่นี่ สาวจ่อยสิปั่นพี่น้อง
ได้ข้าวกิน
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ตะเว็นก็กำลังสิตกเนาะ แต่ตอนนี้ยังเหลือแต่สาวจ่อย
ตอนนี้บ่ได้พี่น้อง
เขาหนีหมดแล้วสาวจ่อยว่ะ เขาคือหนีหมดสาวจ่อย
เอามาหาอาบน้ำอาบน้ำพี่น้อง
เจ้าบ่ได้เมืออาบบ่ซะ
มาคือกันจ้า
แต่ยังบ่ทันได้เมือ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็สิ
เฮาบ่ได้อาบน้ำมา
จักมื้อแล้ว
4 มื้อ 3 คืนน่ะ
ป๊าดโธ่ บ่กุยปานหยังบ่
เกิดเหตุ
<laughs> ไคอยู่มันจั่งบ่ไปหายาก
สภาพหนาพี่น้อง
มันปานทอดมา
บอกน้องมวยว่าคันสิทอดหมูบัดนี้แหละ มาเอาน้ำมันอยู่หน้าพี้เด้อ
บ่ต้องไปหายากเนาะ ยังเหลือสองคนพี่น้อง แต่ว่าเวียกนี่ก็ว่า มันสิแหลกอยู่ สบายเพิ่นว่า อยากเอาแหลกส่ำใด
แค่จะมาอยู่ที่เลยบ่
ว่า
เอ้า เห็นเมื่อเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าของใหญ่หนึ่งมา
เรียบร้อยเพิ่นว่า ส่ำสิแหลกบ่สาวจ่อย แหลกขนาดบ่
เรียบร้อยจ้า
ใส่เท เทเบิ่งดูมันแหลก
บวชแล้วก็สิก เออ ไผเว้าว่าบวชแล้วเขาสิให้สิกน่ะ
เออ
มันบวชแล้วบ่ได้ให้สิกใด
ใส่ เออ แหลกคักเนาะ บ่ได้ยากเนาะ บ่ได้เมื่อยตำ
ไปไหม
บ่ได้เมื่อยตำพี่น้อง
กินน้ำน้องโลดนะ สมัยใหม่พี่น้องไม่ต้องตำแล้ว
สบายเลยเนาะ
เฮ้ย ตัวอย่าใส่ลายๆอยู่นะ เครื่องปั่นยีด
โอ้ย ข้อยคิดในใจนะว่าใส่จนสิเต็มโลดข้อยว่า อ๋อ โต เออ โอ้โห โอ้โห
แป้ง บ่จะทำอื่น ฮะ บ่บ้า
แทบสิบ่มีคนเลย มื้อแลงพู้นแหละ คนน่าสิมาเต็มคือเก่า เพราะมื้ออื่นเป็นมื้อสำคัญเนาะ แล้วก็ยังเหลืออีกมื้อหนึ่งก็สิได้ ยังเหลืออีกคืนหนึ่งเนาะ ก็สิได้เอาแม่ลงป่าพี่น้องเอ้ย สิอยู่นำกันอีกคืนเดียวเท่านั้น
สั่งเขา
ดีนะคนหนึ่ง มีหยังกินเจ๊แคท
อันนี้ก็คือหม้อแกงหน่อไม้แล้วก็
หม้อแกงนะแม่นอยู่ แต่หน่อไม้หมดแล้ว แล้วก็ลาบปลา ปลา มีแต่เมนูปลา แล้วก็สิเป็นผัก อิหยังป้า โคก
โคกนี่ แต่เขาตั้งบ่ทัน
โคกน้อยได้จ้ะเฮ้ย
จักได้ไหมป้าบอกว่า
อยากกินย่างปลา
ก็เฮ็ดกินแล้วเล่นนี่
ปลาอย่างปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติเหรอป้า มีตึกเอาในหนองเฮานั่นแหละ
เดี๋ยวอยู่ใช่ปะ
ให้มันชุบไปจูบปลามื้อนั้นเราก็ได้กินแล้วเด้ นั่งมาแข่งกัน เดี๋ยวมันอยู่ที่เราเลย
โอ้ย เฮ้ย เนาะ ไผกะสิว่าพันลาสิไปไหว้ปานนี้ เว้านั่งเว้าแหว่ๆ อยู่
<laughs> มาอีกแล้วพี่น้อง ของเฮา
เจ้าฮู้ของเขา
ก็เลยอันถอยรถเขาเลย
ไม่ใช่ของแถมน่ะ
มื้อนี้ก็มีคือเก่า มาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าสิหมดหลายคือเก่า มื้อนี้เงียบเหงาพี่น้อง คนบ่หลาย ต่างคนต่างแยกย้ายกัน ก็เลยจะเงียบเหงานี่ ลุงก็เตรียมเสือกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เตรียมเชือกคล้องงัวไว้พี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างมา
คือว่าเฮาส่ง
เออ ข่อยอันดึงแล้วข่อยบ่ได้สอดส้นมันใส่ ปลดควายน้อยนะ ตัดอันนั้นมันก็เลยบ่ได้สอดใส่เนาะ บ่ได้สอดส้นมันใส่
คล้องงัวควายน้อยว่าแทงเข้าบ่หรือจังได๋
ตัดอันตอนมันเจ็บตาแล้วเชือกนั่นนะ ผูกฮากไม้ใส่นั่นนะ ก็เลยคล้องตัด
ลอยๆ อย่าไปใกล้รถอ้ายได้นะ
แล้วแล้วสาวจ่อย แล้วแล้วบ่ ยังบ่แล้วเลย คันแม่นตำหิงกะติกแล้วเนาะ ขนาดปั่นได้นี่ ยังบ่เฮิงๆ เจ้าเฮ็ดลายอยู่
ฮะ
เฮ็ดลายอยู่บ่
ยัง
จ้ำปาแล้ว
บ่ได้เฮ็ดลาย
เอ้า แต่ว่ามันสุกแล้ว แต่ว่าปลาผู้สิกินน่
ะ เอ
อ แต่แจ่วนี่บ่ได้เฮ็ดลาย
มันสุกเบิดแล้ว แจ่วกะขนาดกินปลากะขัวไว้แห้งเลย
ไผอยากเฮ็ดแล้วก็กินโลดเนาะ ไผอยากกินแล้วก็ก้อยโลด พู้นน่ะ ปลาจุนพูนอยู่ บ่ถ้าซาลามี่เลยบ่ เออ ท้องไผท้องมันอีกเลย
ท้องไผท้องมัน
โอ้โห
คือโตใหญ่แต่เดียว
เฮ้ย เออ มาเบิ่งดูเสื้อนี่ใส่ได้อยู่ คันใส่บ่ได้ปากีโลด
กิน
ได้อยู่โลด
มาพี่น้อง
นั่นแหละมันจั่งคัก ขมแฮงๆ นะมันจั่งคัก
เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดแล้ว เสื้อมันแหก มันเป็นมาพอดี จากใส่ก้นมันก็สิเห็น
เห็นหัวนม
กะโซ่นี่แหละ คนนั้นนะ ใหญ่จัง ใหญ่ เนี่ยใส่ได้อยู่แต่ว่า
กินข้าวหมด ไอ้คอดกินข้าว กินแล้วไม่หมด ไป
กินบ่าย
เป็นนั่นคือโศกเศร้าแท้ แต่ละคนเบิ่งเนาะ อย่าคือมีแต่
ไปห้องลุงมากินได้ไหมน้อย น้อย
คิดว่าสิมาขายบริการ
เมนูสุดแซ่บพี่น้อง อีหยังคือบ่มีหอมหมากพริก
เจียวธรรมดามาเลย
อยู่ทางใดป้า
จักมุมได้ละ
ไปหาแจ่วมาแหน่เฮ้ย
ไปบอกลุงกับอาอีร้อยมากินข้าว
ลุงก่อนลุงเจ้า
ให้แม่ติ้งไปเองร้อย
ว่าบ่ได้ผัด
ให้แม่ติ้งไปเอง
มาไกลๆ ก็ให้ไปนำหมู่ จะอาบน้ำเนี่ย
ยัง
มันเป็นสองขีด งงได้นี่
โอ้ กินผู้เดียวก็แซ่บเฉย น้องแคทว่าพี่น้องเอ๋ย
เดียวได้ถ่าย
เอ้ยลัดคือบ่กินไอ้ลัด บ่อยากบ่
ถ่าย
สบายดีปะลุงเถอะแม่
เวลา 10 นาที 51 10 นาที 51 ดูมันเกิด
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องเขยหล่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี